พ่อโร่แจ้งความค่ะลูกสาวป สี่ นะคะสมาธิสั้นโดนครูสอนดนตรีไทยค่ะตบบ้องหูกระโดดถีบ จากกรณีเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนายพงศักดิ์นะคะอายุ ห้าสิบ ปีร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวหลังลูกสาวเนี่ยคือน้องคิตตี้ค่ะอายุ สิบ ขวบเรียนอยู่ชั้นป สี่ ค่ะโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ดนะคะจังหวัดนนทบุรีถูกครูสอนวิชาดนตรีค่ะตบศีรษะและบ้องใบหูถึง ห้า ครั้งและยังกระโดดถีบลูกสาวด้วยนะคะในห้องเรียนต่อหน้าเพื่อนๆจนได้รับบาดเจ็บค่ะพ่อเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังน้องคิตตี้ลูกสาวของตนเองนะคะซึ่งเป็นเด็กสมาธิสั้นค่ะกลับจากโรงเรียนตนเนี่ยพบว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการเสื่องซึมไม่พูดจาร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนค่ะอีกทั้งตนเองเนี่ยยังสังเกตว่าเสื้อนักเรียนของลูกสาวนะคะข้างหลังเนี่ยมีรอยเท้าขนาดใหญ่ติดอยู่จึงสอบถามน้องคิตตี้ลูกสาวค่ะก็เล่าให้ฟังว่าถูกคุณครูอาร์ตนะคะทำร้ายร่างกายค่ะจนเจ็บไปทั้งตัวตนเนี่ยจึงรีบพาลูกสาวนะคะไปหาหมอที่โรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดค่ะแพทย์เนี่ยระบุว่ากล้ามเนื้ออักเสบตนจึงยืนยันจะพาลูกสาวเนี่ยเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดค่ะเพื่อดำเนินคดีกับครูสอนดนตรีรายนี้อย่างแน่นอนน้องคิตตี้เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุนะคะขณะตนเองเนี่ยกำลังนั่งเรียนกับเพื่อนๆคุณครูได้เดินเข้ามาหาและสั่งให้ตนเนี่ยลุกขึ้นจากที่นั่งเรียนแต่ตนเองเนี่ยลุกขึ้นช้าค่ะทำให้คุณครูอาร์ตไม่พอใจเลยตบเข้าบ้องหูตนเองด้านซ้ายถึงห้าครั้งค่ะจนหูอื้อก่อนกระชากให้ลุกขึ้นจากโต๊ะเรียนนะคะแล้วใช้เท้าถีบด้านหลังของตนเองจนล้มลงกับพื้นห้องเรียนเพื่อนๆของตนเองนะคะก็จะช่วยแต่คุณครูอาร์ตได้ตะโกนสั่งว่าไม่ต้องเข้ามายุ่งพร้อมพูดว่าดูมือกูนี่ดูมือกูนี่ใครดื้อนะเดี๋ยวจะโดนฝ่ามือนี้ทุกวันนี้หนูเนี่ยไม่อยากจะไปโรงเรียนแล้วเพราะว่ากลัวครูอาร์ตมากเกรงจะถูกทำร้ายร่างกายอีกโดยเฉพาะวันพุธครูอาร์ตเนี่ยจะเป็นคนสอนวิชาดนตรีไทยตนเนี่ยไม่ขอไปโรงเรียนอย่างแน่นอนล่าสุดค่ะวันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพงศักดิ์พาน้องคิตตี้นักเรียนชั้นป สี่ ค่ะนำหลักฐานเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับคุณครูอาร์ตนะคะหลังทำร้ายร่างกายลูกสาวยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดนะคะรับเรื่องเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างประสานสหวิชาชีพเพื่อสอบสวนเนื่องจากเด็กเนี่ยอายุยังไม่เกิน สิบแปด ปีและจะประสานนะคะไปยังผอ.โรงเรียนดังกล่าวนะคะเพื่อสอบสวนครูที่ทำร้ายเด็กเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ